สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับคุณครู chomtawan วิทยาวิโรจน์ในรายวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้เรายังอยู่ในหัวข้องานเกษตรกันอยู่นะคะ แต่ตอนนี้เราจะเรียนเรื่องเครื่องมือเกษตรน่ารู้ค่ะ คราวนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะคะ ก่อนจะไปเรียนเรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้ของหน่วยนี้กันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่1สามารถยกตัวอย่างเครื่องมือที่ใช้ในงานเกษตรได้ ข้อที่2บอกวิธีการใช้งานเครื่องมือเกษตรแต่ละชนิดได้อย่างถูกต้อง และข้อที่3เห็นความสำคัญของเครื่องมือที่ใช้ในงานเกษตร เดี๋ยวเด็กๆตามคุณครูไปดูเลยนะคะ ว่าเนื้อหาของเครื่องมือเกษตรน่ารู้ตอนนี้มีอะไรบ้าง ค่ะนักเรียนก่อนจะไปดูเนื้อหาว่าเครื่องมือที่ใช้ในงานเกษตรมีอะไรบ้าง เรามาทบทวนนะคะ ความรู้เดิมของคราวที่แล้วนะคะ คราวที่แล้วคุณครูได้สอนเกี่ยวกับความหมายและความสำคัญของงานเกษตรใช่ไหมคะ งานเกษตรมีอยู่3ประเภทค่ะ ได้แก่ งานปลูกพืช งานเลี้ยงสัตว์ และการประมงใช่ไหมคะ และในหัวข้อในวันนี้เราจะมารู้จักเครื่องมือที่ใช้ในงานปลูกพืชกันค่ะ การทำงานเกษตรที่เกี่ยวกับการปลูกพืชมีขั้นตอนหลากหลายขั้นตอน เช่น การเตรียมดิน การเพาะพันธุ์ การรดน้ำเป็นต้น ซึ่งแต่ละขั้นตอนเราจึงควรรู้จักวิธีการใช้เครื่องมือเกษตรแต่ละชนิด เพื่อจะได้นำไปใช้ให้เหมาะกับลักษณะของงานนั้นๆค่ะ เครื่องมือเกษตรที่เกี่ยวกับการปลูกพืชที่นักเรียนควรรู้จักมีดังนี้ค่ะ อันแรกที่คุณครูขอแนะนำเครื่องมือก็คือจอบค่ะ เด็กๆเห็นหน้าตานะคะ ในรูปภาพนี้นะคะ จอบมีรูปร่างลักษณะแบบนี้นะคะ มีด้ามถือยาวๆ ด้านหน้าเป็นสีเทานี้นะคะ คือเป็นแผ่นโลหะแผ่นเหล็กค่ะ นะคะ จอบมีหน้าที่ขุดดิน ถากหญ้าและดายหญ้า จอบ มี2อย่างนะคะ อันแรกนะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ เรียกว่าจอบขุดค่ะ ด้านหน้าของจอบขุดจะเป็น เส้นโค้งโค้งเว้าๆแบบนี้นะคะ เอาไว้ขุดดินนะคะ จอบขุดก็ชื่อก็บอกแล้วนะคะว่าขุดก็ต้องขุดดินนะคะ อันที่2ค่ะ จอบอันที่2นักเรียนสังเกตความแตกต่างนะคะ เขาเรียกว่าจอบถากค่ะ จอบถากนะคะ ด้านหน้าของแผ่นโลหะจะเป็นเส้นตรงแบบนี้ไม่มีส่วนโค้งนะคะ เอาไว้ถากหญ้าหรือดายหญ้านั่นเองค่ะ เครื่องมือชิ้นที่2คือเสียมค่ะสอเอียมอเสียมลักษณะนะคะเป็นด้ามถือด้ามไม้นะคะยาวๆแบบนี้ข้างล่างสีเทาๆนี่เป็นแผ่นโลหะนะคะหน้าตารูปร่างเป็นแบบนี้นะคะเสียมมีหน้าที่ขุดหลุมขุดดินถางหญ้าและพรวนดินเด็กๆคงสงสัยใช่ไหมคะว่าอ้าวเมื่อกี้จอบก็ยังมีหน้าที่ขุดและถากหญ้าอันนี้เสียมนี้สำหรับขุดดินที่เป็นหลุมเล็กๆค่ะแล้วก็ เอาไว้ถากหญ้าหรือพรวนดินถากหญ้าที่จำนวนน้อยๆนะคะส่วนจอบเนี่ยไว้ถากหญ้าที่มีพื้นที่บริเวณกว้างนั่นเองค่ะ เด็กๆมาดูรูปภาพนี้กันค่ะเด็กๆรู้จักไหมคะว่าหน้าตาแบบนี้เขาเรียกว่าอะไร อุปกรณ์หรือเครื่องมือชนิดนี้เขาเรียกว่าปุ้งกี่นะคะ มีหน้าที่ใส่ดินใส่ปุ๋ยเพื่อสะดวกในการเคลื่อนย้ายหรือจะใส่วัชพืชหรือเศษใบไม้ที่เราจะนำไปทิ้งในถังขยะนั่นเองค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะเรียกว่าส้อมพรวนค่ะที่เราเรียกว่าส้อมเพราะมีลักษณะ มีแหลมๆอยู่3ซี่แบบนี้นะคะ คล้ายๆส้อมที่เรารับประทานอาหารค่ะแต่มีขนาดใหญ่กว่านะคะส้อมพรวนมีหน้าที่พรวนดินรอบๆโคนต้นพืชค่ะแต่ต้องใช้อย่างระมัดระวังด้วยนะคะ ค่ะนักเรียนเมื่อมีส้อมพรวนแล้วก็ต้องมีช้อนปลูกค่ะลักษณะคล้ายๆนะคะแต่มีปลายแหลมนะคะช้อนปลูกมีหน้าที่ขุดหลุมย้ายต้นกล้าตักดินและตักปุ๋ยนะคะมีขนาดเล็กนะคะ เราสามารถจับถือได้ตักดินในถุงนะคะเล็กๆนะคะใช้คู่กับส้อมพรวนนั่นเองค่ะ เครื่องมือชิ้นต่อไปนะคะรูปร่างหน้าตาแบบนี้ค่ะน่ารักมากเลยเด็กๆเคยเห็นไหมคะ อุปกรณ์ชนิดนี้เขาเรียกว่าบัวรดน้ำค่ะข้างหน้านี่เป็นกลมๆและมีจุดๆมีรูแบบนี้นะคะใช้ใส่น้ำแล้วก็เอาไปรดต้นไม้ที่มีขนาดเล็กๆค่ะเด็กๆสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่โดยใช้บัวอันนี้นะคะตักน้ำใส่แล้วไปรดต้นไม้ดอกไม้ที่อยู่บริเวณบ้านนะคะ อุปกรณ์หรือเครื่องมือชิ้นต่อมาค่ะเด็กๆรู้จักไหมคะ อันนี้เขาสายยางนะคะสายยางมีหน้าที่รดน้ำต้นไม้ที่โตแล้วและมีขนาดใหญ่ และสามารถลากไป ได้ไกลๆค่ะที่บ้านของนักเรียนคุณพ่อคุณแม่อาจจะเตรียมไว้นะคะสำหรับต่อจากก๊อกน้ำนะคะ เด็กๆสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ในการใช้สายยางนี้ได้นะคะแต่เวลาใช้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะบางทีสายหักงอน้ำไม่ไหลอะไรอย่างนี้นะคะต้องดูด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน เครื่องมือที่ใช้ในงานเกษตรที่นักเรียนเรียนในวันนี้ เรามาสรุปบทเรียนกันนะคะ การทำงานเกษตรที่เกี่ยวกับการปลูกพืช มีขั้นตอนหลายขั้นตอน ซึ่งแต่ละขั้นตอนจะใช้เครื่องมือไม่เหมือนกัน เราจึงควรรู้จักวิธีการใช้เครื่องมือเกษตรแต่ละชนิด เพื่อจะได้นำไปใช้ให้เหมาะกับลักษณะของงานค่ะ ค่ะนักเรียน กิจกรรมท้ายบทเรียนวันนี้นะคะ คุณครูมีใบงานที่2นะคะ ให้นักเรียนได้ทำคำชี้แจงให้นักเรียนเขียนชื่อเครื่องมือเกษตรที่กำหนดให้ แล้วโยงเส้นจับคู่ภาพกับข้อความให้สัมพันธ์กัน ดูตัวอย่างรูปแรกนะคะ เด็กๆรู้จักไหมคะ เขาเรียกว่าอะไร ให้เด็กๆเขียน ชื่ออุปกรณ์หรือเครื่องมือชนิดนี้ลงไปในช่องสี่เหลี่ยม คุณครูเขียนให้เป็นตัวอย่างนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าบัวรดน้ำใช่ไหมคะ บัวรดน้ำมีหน้าที่อะไร ใช้ทำอะไร เด็กๆก็โยงไปหาข้อความ บัวรดน้ำเอามีหน้าที่คือรดน้ำต้นไม้ ขนาดเล็กค่ะ ส่วนข้อที่เหลือเด็กๆกลับไปทำให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นถ่ายรูปส่งให้คุณครูประจำชั้นค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูเพียงตะวันลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ